มีแซวครับ พี่ช่างบอกว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลย <laughs> โอ้โหนี่โฟมหนามากครับกันความร้อนได้แบบจริงๆครับกันเสียงฝนตกด้วยครับจะเป็นเมทัลชีต ด้วย PU โฟมใช่ไหมพี่ เมทัลชีต PU ฝนก็จะตกพอดี ฝนจะมาแล้วครับ เรายังอยู่ที่อาณาจักรสักทองก็เป็นผู้สร้างบ้านน็อคดาวน์คุณภาพงานดีงานละเอียดงานฝีมือนะครับ ตรงนี้เราก็ยืนอยู่ตรงช็อปงานก่อสร้างนะครับวันนี้จะให้ชมบ้านหลังไหนเดี๋ยวไปชมกันเนาะ ก่อนอื่นเริ่มต้นคลิปก็อยากจะโฆษณานิดนึงครับขอให้เป็นกำลังใจกับซันโต้ลาว ยังไงถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องซันโต้ลาวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังที่จะให้ชมกันแล้วกันว่าวันนี้จะเป็นหลังไหนนะครับ เนี่ยนอกจากสร้างบ้านน็อคดาวน์แล้วเนี่ยยังสร้างเป็นซุ้มศาลาด้วยนะครับ นี่เลยครับนี่เลยครับ นี่ที่ดูแล้วน่าสนใจมากๆคือหลังนี้ท่านผู้ชมสวยนะหลังนี้รู้สึกว่า สวยมากสวยมากหลังนี้ เห็นแล้วชอบเลยครับนี่ยังไม่เสร็จยังชอบเลยครับเนี่ย ทุกช่างก็ทำงานได้บ้านทุกบ้านเลยนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับว่าออเดอร์มาช่วงไหน จะต่างจากบ้านหลังเมื่อสักครู่แล้วเหมือนบ้านมันโปร่งกว่ากันนะมันดูโล่งกว่า ดังนั้นถ้าเราดูดีไซน์บ้านเราสามารถที่จะมา custom งานดีไซน์กับทางช่างได้ว่าอยากเพิ่มเติมส่วนไหน หรืออยากลดส่วนไหนออกไปอย่างนี้ครับ มาดูหลังนี้กันครับหลังนี้ก็เรียกว่าแนวโมเดิร์นทรงตัว L เต็มเนี่ยความสูงก็ประมาณ60เซนติเมตร50เซนประมาณนี้ครับ ตัวประตู อันนี้หน้าบ้านจะทำเป็นประตูบานใหญ่นะครับ นี่เลยครับหลังคายังเน้นความสูงโปร่งโล่งเหมือนเดิมนะครับ สวยมากหลังนี้ถือว่าสวยครับสวยดี ให้ดูเลยครับเป็นรูปทรงตัว L ไงครับ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะครับจะมีระเบียงออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของบ้านข้างในเป็นพื้นที่อยู่ในบ้าน แล้วก็ด้านข้างตัวบ้านแบบนี้ครับ ก็จะอยู่ที่แบบนี้เลย เราเข้ามาตรงฝั่งนี้แล้วกันครับ ตรงสองฝั่งที่เข้าครับก็จะเน้นเปิดโล่งอาจจะเป็นกระจกบานใหญ่นะครับ หรือไม่แน่ใจครับงานยังไม่เสร็จนะอาจจะเป็น บานไม้ก็ได้นะครับ แบบทึบๆก็ได้อะ เข้ามาบ้านมันก็จะมีพื้นที่โล่งๆในส่วนของหน้าบ้านแบบนี้ครับ คงทำเป็นห้องครัวแห้งข้างในบ้านแล้วก็ห้องน้ำฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนนะครับ พื้นทำจากไม้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น บ้านด้านในก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ วงกบหน้าต่างนี่ทำจากไม้สักนะครับท่านผู้ชม ไม้สักเลยแล้วก็ผนังบ้านนะครับ เป็น สมาร์ทบอร์ดร่องวีแข็งแรงทนทานนะครับทาสีได้ตลอดนะครับ ก็เลือกทาสีดีคุณภาพมันก็จะอยู่ได้นานนะครับ อันนี้ส่วนพื้นจะเป็นพื้นไม้สักนะครับแล้วก็มีคิ้วมีบุงมีบัวใส่สวยงามมากๆครับแล้วก็ตัวหลังคาเองก็แบบสูงไหมครับอย่างสูงเลยเนี่ยจะให้ดูว่าหน้าต่างมันจะเป็นรูปลักษณ์ขอบที่เป็นแบบ ขอบไม่ได้บานใหญ่มากแต่มันเป็นสูงไง จะทำเป็นกระทุ้งหรือว่าทำเป็นเปิดปิดเนี่ย
แบบเปิดได้ครับ
เปิดปิดครับบางทีทำกระทุ้งไปเนาะบานเปิดเรียกว่าบานเปิดนะ สูงมากครับดูทำให้ตัวห้องนอนมันแบบโล่ง แบบนี้นะครับไม่อึดอัดหลังนี้ชอบอีกหลังหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านนอกคือตัวห้องนอนของหลังนี้จะมี2ห้องก็ห้องถัดไปก็ทรงประมาณนี้แต่ว่าห้องถัดไปเนี่ยจะมีหน้าต่างออกข้างๆตรงนี้ด้วยจะเป็นบานแนวยาวนะครับดูข้างนอกบ้านกัน เนี่ยครับพื้นไม้ทั้งหมดเลยครับบ้านนี้คือใส่พื้นเป็นพื้นไม้นะครับ เนี่ยมาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ซึ่งห้องนอนด้านนี้หรือเราจะทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าห้องรับแขกเนี่ยตรงนี้มันจะมีพื้นที่แบบนี้อยู่แล้วไง ห้องนอนเดียวเหรอ
ห้องนอนเดียว
อ๋อ เอาแล้วตรงนี้ทำเป็นห้องอะไรห้องรับแขกเหรอ
ห้องยังไหวไหม
อันนั้นคือห้องโถง นี่ก็โถงโหโล่งหมดเลยเนาะ เนี่ยครับเหมือนอันนี้คือออเดอร์จากลูกค้าคือเขาเห็นตัวบ้านที่สร้างอีกเจ้าหนึ่งครับที่หลังที่เราไปรีวิวเมื่อ EP ที่แล้วครับก็จะเป็นแนวทรงที่เรียกว่าโมเดิร์นรูปทรงตัว L เขาก็เลยอยากได้แบบนั้นแล้วก็เอามาปรับอันนี้ถามทางช่างแล้วก็บอกว่าขอห้องนอนแค่ห้องหนึ่งนะครับมาดูห้องน้ำครับ ดูกันมาหลายๆ EP ก็การันตีเรื่องความสวยงามและดีไซน์ที่ดูทันสมัยทุกหลังเลยขอชมก็ประมาณนี้แล้วก็มีช่องรับแสงระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะเป็นเนี่ยทำเป็นเคาน์เตอร์ขึ้นมาเหมือนเป็นชั้นวางของนะครับหน้าห้องน้ำ ออกมาก็จะมีพื้นที่โล่งๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะบ้านเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับรูปทรงตัว L แบบเต็มนะครับอยู่อาศัยเป็นแบบครอบครัว อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวได้อย่างสบายๆมั่นคงแข็งแรงอยู่ได้ถาวรนานๆเลยนะครับ โครงสร้างหลักก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์แล้วก็ผสมผสานในวัสดุการก่อสร้าง หลายอย่างหลังคาเมทัลชีตนะครับมีระบบมีเรื่องของ การความร้อนให้ด้วยแล้วก็ผนังจะเป็นผนังที่เห็นด้านในจะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับภายนอกจะเป็นเชอร่า ส่วนพื้นบ้านก็จะเป็นพื้นที่ทำจากเป็นไม้พื้นที่ไม่ใช่ไม้จริงนะครับแต่มีความแข็งแรงมากๆนะครับเสาบ้านเห็นไหมครับเอกลักษณ์อยู่ที่ไม้สักไม่ว่าจะเป็นโครงคานหรือว่าฝ้าเพดานนะครับหรือด้านในประตูหน้าต่างสวยงามมากๆครับ search คำว่าอาณาจักรสักทองบ้านน็อคดาวน์จะมีเบอร์ติดต่อสอบถามข้อมูลทุกอย่างได้เลยหรือมาดูหน้างานจริงอยู่ที่แยกหนองบอนนะครับจังหวัดระยองอยู่ไม่ไกลจากชลบุรีโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน EP หน้าอีกทีนึงครับว่าจะให้ดูบ้านหลังไหนเนาะ เลิกงานกี่โมงพี่สายัน
ก็บางครั้ง9 โมงบางคืน5 ทุ่ม
โอ้โห5 ทุ่มนี่คือ
เสาร์คือ6 โมง ของเราเอง
อ๋อ
ทำต่อเนื่อง
แต่ว่ามันก็ดีนะคือตรงนี้เป็น shop ที่มีหลังคาคลุมเราก็ทำงานได้ตลอด
มันสะดวก
บางทีคุณประทีปก็ว่าไอ้ใครอยากทำโอพี่สายันยกมือครับทำโอ <laughs> โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว EP นี้ก็คงเท่านี้ก่อนเนาะก็ได้มาทักทายพี่สายันเป็นช่างที่ ประจำตรงนี้ครับอยู่มายาวนานนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังต่อไปเป็นหลังไหนจะให้ชมก็ไปติดตามชมกันอย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูบ้านหลังถัดไปของอาณาจักรสักทองว่าจะไปดูหลังไหนนะไปชมกัน EP หน้าครับ EP นี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนครับงั้นต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ